และในเวลาต่อมานั้น ได้มีนักเล่นแร่แปรธาตุผู้หนึ่งได้นำเคล็ดวิชาคลื่นเสียงสะเทือนวิญญาณทำการดัดแปลงให้เป็นค่ายกลเพื่อให้ง่ายต่อการใช้งาน ถึงแม้ว่าพลังของมันนั้นจะไม่ทรงอานุภาพเหมือนแต่ก่อน แต่ก็สามารถทำการโจมตีเป็นพื้นที่วงกว้างได้ <laughs> ในที่สุดมันก็เงียบได้สักที และหลังจากนั้นต่อมารูปแบบการโจมตีนี้ก็ถูกติดตั้งเป็นรูปแบบการโจมตีหลักของเรือรบฟินิกซ์ <laughs> คลื่นเสียงสะเทือนวิญญาณอย่างนั้นเหรอ เพียงแค่ไม่ได้ยินก็ไม่ได้รับผลกระทบแล้วอย่างนั้นเหรอ ช่างเป็นรูปแบบที่ไร้ค่าเสียจริง <laughs> เออเออไม่นะเจอทำไมกันล่ะ หูของข้าไม่ได้ยินแล้วนี่ ทำไมมันถึงยัง <laughs> เจ้าโง่ เพียงแค่ต้องการหลบหนีจากคลื่นเสียงสะเทือนวิญญาณ ถึงกับต้องทำลายประสาทการรับเสียงของเจ้าเองเลยอย่างนั้นเหรอ เจ้านี่มันช่างโง่เสียจริง ถ้าหากว่ามันสามารถทำลายได้ง่ายขนาดนั้น แบบนั้นมันจะเรียกว่าค่ายกลระดับสูงได้อย่างไรกันเหรอ เอ๊ะหา นี่เจ้าทำไมกัน ทำไมเจ้าถึงไม่ได้รับผลกระทบจากคลื่นเสียงสะเทือนวิญญาณกันเลย คนที่กำลังจะตายเช่นเจ้า ไม่สมควรที่จะได้รับรู้หรอก เออหาเจ้าว่าไงนะ พูดดังๆหน่อยได้หรือไม่กัน เออรวดเร็วมากโถ่เว้ย ไม่ข้าจะมาตายแบบนี้ไม่ได้ มันสายเกินไปแล้วล่ะ การที่เจ้าทำเช่นนี้กับข้าก็ต้องยอมรับผลที่ตามมา ถ้าหากว่าไม่ใช่เพราะหลีหยุนเซียว ตัวข้าเองก็คงต้องตายไปพร้อมกับกลุ่มนักล่าของหมาวนในทะเลไปแล้ว ไม่เพียงแค่ตัวข้าจะยังมีชีวิตรอดกลับมาได้ แต่ทว่าหลีหยุนเซียวยังสอนเคล็ดวิชาที่สามารถทำให้จิตใจสงบ และสามารถต้านทานคลื่นเสียงสะเทือนวิญญาณได้ มันช่างน่าทึ่งเสียจริงหาเจ้าทำอะไรของเจ้าเนอะ <laughs> แม้ว่าข้าจะต้องตายข้าก็ไม่ยอมตายผู้เดียวหรอกข้าจะลากเจ้าลงไปด้วย <laughs> โง่เขลาอย่างเจ้านั้นทำไม่ได้หรอก คิดจะระเบิดจุดตันเถียนอย่างนั้นเหรอลงลงไปคนเดียวซะเจ้าโง่ฮะตตโต เออหานั่นมันเกิดอะไรขึ้นกันนะเออหาดูนั่นสิ พวกคนทั้งหมดนั่นไม่ใช่คนของสำนักดาราอย่างนั้นเหรอหาจะจริงด้วยข้าว่าข้าเห็นชายผู้หนึ่งนั่นมันผู้ดูแลสำนักดาราแห่งท่าเรือสีคามท่านจะสูเฟิงไม่ใช่เหรอนั่นเออหาจริงด้วยสิ นั่นมันคือท่านสูเฟิงจริงๆ ผู้ที่แข็งแกร่งขนาดนั้นเหตุใดถึงได้ ถูกเล่นงานเช่นนั้นล่ะเฮ้ยถ้าไม่ดีแล้วยังมีบางคนที่ยังไม่ตายอยู่ รีบหนีเร็ว เดี๋ยวถูกพวกเขาดูดซับกำลังภายในเอาได้นะ หมดเวลาแล้วอย่างนั้นเหรอ ข้าละยังไม่อยากกลับร่างเดิมเลยจริงๆ เฮ้ย เอาละยังไงต่อดีล่ะ เจ้าหนู เฮ้ย ยังไงต่อดีล่ะ นายน้อยหยุน เออเฮ้ย นี่ พวกเราดูนั่นสิ ดูท่าว่าเรือรบฟีนิกซ์นั้นกำลังเคลื่อนที่เลย ไม่จริง เป็นไปได้อย่างไรกัน ข้าอยู่ที่นี่มานานนับสิบปีแล้ว แต่ยังไม่เคยเห็นเรือรบลำนี้สามารถเคลื่อนที่ได้เลย แล้วทำไมจู่ๆมันถึงได้ เป็นเช่นนี้ล่ะ เออฮะ เดี๋ยวก่อนนะ พอเรียบเรียงสถานการณ์ดูดีๆ เรือรบฟีนิกซ์ที่อยู่ที่นี่มานานนับสิบปี อีกทั้งคนจากสำนักดาราก็ถูกเล่นงานจนหมด นี่หมายความว่าเรือรบนั่นถูกขโมยแล้วอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะ นั่นสินะ นั่นก็หมายความว่าตอนนี้เรือรบฟีนิกซ์ลำเดียวที่เหลืออยู่ก็เหลือเพียงแค่ของสำนักสารานกกระเรียนเท่านั้น แต่ว่าใครกันล่ะที่กล้าโจมตีสำนักดารา พวกเขานั้นช่างลงมือรวดเร็วเสียจริง แน่นอนสิ ข้าคิดว่านี่ต้องเป็นสำนักดาบทะยาน สำนักพยัคฆ์สังหาร และก็สำนักจัตุรัสร่วมมือกันอย่างแน่นอน ถ้าหากพวกเขาทั้งสามไม่ร่วมมือกันแล้วก็คงจะไม่สามารถต่อกรแล้วชนะสำนักดาราได้เช่นนี้หรอก หอ จะเป็นเช่นนั้นจริงๆอย่างนั้นเหรอ สำนักทั้งสามนั้นมีความสามารถมากพอที่สามารถจัดการกับจอมยุทธขั้นที่เจ็ดได้เลยอย่างนั้นเหรอ เอ๋ นั่นสิ ข้าคิดว่าเรื่องนี้สารานกกระเรียนต้องมีเอี่ยวด้วยเห็นเห็น พวกเจ้าก็น่าจะรู้ดีนี่ ว่าสำนักดารานั้นมาจากทวีปคงจะถูกสำนักอื่นไม่ชอบหน้าเข้าให้ละ <laughs> นี่เจ้านะเงียบๆได้แล้ว อย่าพูดเช่นนั้นกับสำนักใหญ่สิประเดี๋ยวพวกเราก็ตายไม่รู้ตัวหรอก เจ้าสำนักจัตุรัสซือนาน ระดับการบ่มเพาะอาณาจักรสวรรค์ขั้นที่หกระดับเก้าดาว เจ้าสำนักพยัคฆ์สังหาร ต้วนเฉียน ระดับการบ่มเพาะอาณาจักรสวรรค์ขั้นที่หกระดับเก้าดาว หลิวเจียนเฟย เจ้าสำนักดาบทะยาน ระดับการบ่มเพาะอาณาจักรสวรรค์ขั้นที่หกระดับเก้าดาว เฮ้ย ตอนนี้ถึงแม้พวกเรานั้นจะยังไม่ได้ทำอะไรเลยก็ตามแต่กล่าวกันตามตรง คนที่มีความแค้นกับสำนักดารานั่นก็คือพวกเราทำให้ตอนนี้นั้น คนทั้งหมดในที่แห่งนี้ต่างคิดว่าพวกเราเป็นคนลงมือเว้นเสียแต่ว่าพวกเรานั้นจะจับคนร้ายตัวจริง ถึงจะสามารถลบล้างความผิดในครั้งนี้ได้ หา ลบล้างความผิดอย่างนั้นเหรอ เหตุใดต้องทำเช่นนั้นด้วยล่ะ นี่ไม่ใช่สิ่งที่พวกเราสำนักทั้งสามต้องการมาตั้งแต่เริ่มหรืออย่างไรกัน ดีแค่ไหนแล้วที่มีคนลงมือทำเรื่องพวกนี้ให้กับพวกเราก่อนนะ เฮ้ย ปัญหาก็คือ พวกเรานั้นไม่ใช่คนทำแต่กลับต้องมารับผลที่ตามมายังไงล่ะ เจ้าพวกนั้นได้ทำลายรากฐานที่ตั้งของสำนักดาราที่ท่าเรือสีคามแห่งนี้ ไปจนแทบหมดสิ้นข้าได้ยินมาว่าเจ้าสำนักดารานั้นเป็นถึงผู้ที่มีระดับการบ่มเพาะอาณาจักรสวรรค์ขั้นที่เก้าถ้าชายผู้นั้นลงมาสืบหาความจริงถึงที่นี่ พวกเรานั้นคงไม่รอด ไม่แม้แต่ศาลานกกระเรียนเองก็คงไม่สามารถทำอะไรได้เกี่ยวกับเรื่องนี้หรอก หา นี่ เจ้าสำนักดารานั้นอยู่คนละทวีปกับพวกเรานี่ การที่เขาจะข้ามทวีปมาเช่นนี้ นั่นก็เป็นการละเมิดกฎของแดนศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่เหรอ ต่อให้จะเป็นถึงจอมยุทธขั้นที่เก้าก็ไม่สามารถละเมิดกฎของแดนศักดิ์สิทธิ์ได้หรอกนะ เฮ้ย ถ้าหากว่าเขานั้นสามารถพิสูจน์ได้ว่าสำนักดาราที่สาขาแห่งนี้ของเขาถูกทำลายอย่างไม่ยุติธรรมแล้วก็เท่ากับว่าตัวเขานั้นไม่ได้ละเมิดกฎของแดนศักดิ์สิทธิ์แต่อย่างใด ฮะ ถึงจะเป็นเช่นนั้นก็ตาม แต่ว่าเขานั้นจะพิสูจน์ได้อย่างไรกัน เฮ้ย ไอ้นักพจน์บ้านี่ วันๆมันอยู่แต่หุบเขาไม่ลงมาพบเจอเรื่องภายนอกเลยหรืออย่างไรกัน ถึงได้มีความคิดที่โง่เขลาเช่นนี้ นี่ พี่หลิว แล้วตัวท่านนั้นคิดเห็นเช่นไรล่ะ ข้าคิดว่าตอนนี้พวกเรานั้นกำลังเจอกับปัญหาใหญ่เข้าให้แล้วฮะ มันคืออะไรกันอย่างนั้นเหรอ นั่นนะสิ แล้วมันมาจากที่ใดกัน ในตอนนี้นั้นกำลังมีคนพยายามกวาดล้างคนที่หลงเหลือของสำนักดาราอยู่ในตอนนี้ หากคนของสำนักดาราถูกฆ่าตายจนหมดแล้วก็คราวนี้พวกเราถึงคราวต้องซวยอย่างหนัก แย่ละ ถ้าเป็นเช่นนั้น เจ้าสำนักดารามีหวังได้มาที่นี่อย่างแน่นอน เออบับว่าด้าจะช่วยข้าด้วย พวกเจ้าเป็นใครกัน